สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะแนนชวนทุกคนนะคะมาทำเค้กช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกที่แบบโคตรช็อกนะคะทุกคนนะคะ เนื้อเค้กก็ช็อก วิปครีมก็ช็อก แถมสอดไส้และ top หน้าด้วยซอสช็อกหน้านิ่มอันแสนอร่อย โอ้โห โอ้โห มากๆนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะแนนก็จะบีบวิปครีมนะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ วนลงไปก่อนนะคะ เป็นขอบกั้นนะคะ เพื่อว่าไม่ให้ซอสช็อกของเรานะคะ ไหลออกมานะจ๊ะ อันนี้เพิ่งเอามาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะอาจเป็นวุ้นๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรยีๆได้ คือเค้กก้อนเนี้ย ลูกค้า request มาว่าเดินทางไปนครนายกนะคะ ก็ถ้าช่วย save อะไรได้ช่วย save ให้หน่อยนะคะ พอดีว่าก้อนเนี้ยมันสอดไส้เนาะแนนก็เลย save ด้วยการปักหลอดลงไปตรงกลางนะจ๊ะ เวลาส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ก็บอกลูกค้านิดนึงเนาะว่าไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามีหลอด พอดีว่าทางร้าน save ให้นะคะ กลัวเลื่อนนะ จะได้ไปถึงแล้วก็สวยๆ เป่ากันได้สบายๆนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ปาดเก็บเรียบให้หมดนะจ๊ะ ด้วยไพ่อันแสนสวยของเรานะคะ นี่ นี่ เรียบสะบัดไปเลยอะ <laughs> นี่เป็นไง สวย คือไม่ต้องปาดเรียบมากก็ได้นะจ๊ะข้างบนน่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ top หน้าด้วยซอสช็อกหน้านิ่มอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะใช้หัวบีบเบอร์อะไรก็ได้เลยนะคะ ที่ทุกคนชอบและทุกคนใฝ่ฝันนะ <laughs> บีบวนไปนะคะ ก็คือแบบว่าไม่ให้มีรูมีอะไรออกมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซอสไหลนะคะ ก็ปักรูปนะคะ และในก็จะปัก ขวดเหล้าหงทองลงไปด้วยนะคะ นี่ตามภาพนะคะ ภาพเนี่ยจะเป็นไปจ้างเขาทำมาจากร้านถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ตัดไดคัตนะคะ เสียบหลอดนะคะ แล้วก็ปักลงไปเนาะนี่ จากนั้นก็จะตัดสีช็อกโกแลตนะคะ ด้วยการบีบวิปครีมวานิลาหรือบีบครีมสีขาวลงไปนะคะ เพื่อให้มันดูสว่างขึ้นมาหน่อยไม่ drop จนเกินไปเนาะ นี่จ้ะ นี่บีบไปนะคะ หัวบีบเบอร์ล่านะคะ ใช้เบอร์ 1M นะคะ นี่นะจำได้ เบอร์ 1M สวยมากนะไม่ว่าจะบีบจุ่มเป็นดอกหรือบีบวนเป็นดอกกุหลาบนะคะ ก็จะสวยนี่ เราจะมาแต้มตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้สีมัน drop ลงมานิดนึง ให้มันดูสว่างขึ้นนะจ๊ะ นี่บีบไปเลยค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ถ้าจะรักก็รีบบอก ฮิว <laughs> นี่บีบไป ที่บีบครีมตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะปักเหรียญทองไปนะคะ เพื่อให้มันดูแบบดูเด่นขึ้นมานะ เลยบีบครีมขาวรองพื้นไปก่อนนะจ๊ะ และจากนั้นขอบๆก็โรยด้วยเม็ด choc chip นะจ๊ะทุกคน นี่สวยเนาะ โอเค บ๊ายบายจ้า